สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนนซ่าอยู่กับเกม Minecraft นะ วันนี้เราจะมาเล่นนะครับใน map map อะไรครับคุณวิน
Four Tower
Four Tower นะครับ ซึ่ง map นี้เป็น map เก่ามากนะครับ ตั้งแต่ beta หนึ่งจุดแปด นะฮะสำหรับใครที่ได้เล่นนะครับใน beta หนึ่งจุดแปด นะฮะ เป็นภาคที่ เออนะ ก็เดี๋ยวฝากคุณวินออกเข้าใหม่นะครับผมมองไม่เห็นคุณนะครับ
จัดไป
เดี๋ยวผมเบาเสียง monster ลงแป๊บหนึ่งนะฮะ
มาแล้ว มาใหม่แล้ว
เดี๋ยวมอนเดี๋ยวเบาเบาเสียงแป๊บหนึ่ง
ที พี แม่งเลยยากอะไร
กดกดก็ห้ามโกงนะครับนะ
ไปอันนี้ ที พี หากันก่อนไง
โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีแผนที่ดูก่อน ใส่ texture pack แล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว
เอ้ย มันเขียนว่า อะไรวะ โอ้ what the where am I how did I get here อะไรวะ อ่านไม่ออก มันอ่านยากอะ Im image spiral in your head you can make อ๋อ
ไม่รำคาญ monster ชิบหาย
ก็คือเหมือนว่าเราบอกว่า เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก็มีอะไรสักอย่างวนเวียนอยู่ในหัวเรานะ แต่เราไม่สามารถ คือเหมือนเราความจำเสื่อมครับก็แบบ แต่เราไม่รู้เลยว่าคืออะไรครับ คุณวิน คุณวิน ลองเอาไปดูครับ
กูจะรู้ว่ามึงไหมล่ะ
ลองเอาไปดูครับ เดี๋ยวครับ เรามาอ่านนะครับ พิส พิสพิสเป็น
โอ้ความ
sound effect นะ แบบเหมือนเสียงเสียง creeper ครับ
โอ
คุณ
้
คุณได้ คุณแป๊บนึง อ่านแป๊บ คุณได้ยิน เสียง
Where am I? How did I get here?
คุณได้ยินเสียง อย่าเพิ่งกวนตีนกู คุณได้ยินเสียงจากห้องข้างๆ แม็ก นายเป็นไรไหม แม็ก มันอยู่ที่ เขากำลัง เขากำลัง เขากำลังเอาครอบครัวนายไปอ่ะ ใน ในป้อมปราการที่ต้องการให้คุณออกไป แล้วก็ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ช่วย ช่วยนู่นนี่นั่น ก็คือหมู่บ้านของเราโดนโจมตีแล้วเราก็โดนน็อกเอาท์นะครับ แล้วก็ถูกเอามาที่นี่นะครับ ก็
มึงไม่ฆ่ากูตั้งแต่แรกวะ
อืม คุณสามารถ
ปล่อย
คุณสามารถ เดี๋ยวครับ คุณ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  ผมลืมปรับ
อืม
game mode วิน
น้องหมาเป็นอะไรอ่ะ
Adventure ฮะ
อืมเออไม่ต้องตบตีมอนไว้ดิ เกมหมดสองเนาะ
อ่ะฮะ เดี๋ยวเอาเอาของตัวเองด้วย อุ๊ปส์
แม่
กำ
เรียน
กำและกำ โทษครับ พิมพ์ผิด game mode game mode
อุ้ย แล้วตอนนี้เรารออะไรอ่ะ
สอง
โอ้เจ็บ
เขาบอกว่าเราสามารถทุบขนแกะได้ฮะ แต่ว่า
เอาทำ
แต่เราอยู่ใน adventure ครับ เราทุบไม่ได้
อ่าเขาเล่นกับ Survival เหรอ
เออ แปลกว่ะ ปกติเขา เดี๋ยว
งงมึงเอายังไงมึงจะเอายังไง
มา survival ก็ได้อ่ะเบื่อแล้วเนี่ยปึ๊บปึ๊บ งงกับชีวิตแล้วฮะเนี่ย
งงดิ
อ่ะ เอ้ยนั่นเคลียร์ทีบเคลียร์ทีบ เขาให้เราทำลายขนแกะได้ไม่รู้จะทำไปทำไมนะ
เอาเอา server server มา ไปยังไงรออะไรเนี่ย
เอ้ยเราเจอทางลับ เราเจอ โอเคครับเรามาต่อนะฮะคุณอยู่ไหนครับเนี่ยคุณ
คือบอมบอม เฮ้เจ๊อ้าว ขึ้นมา
เอ้ยคุณคุณคุณเราจะขึ้นหรือลงก่อนดีไหม คุณผม
ขึ้นสิครับ
เออขึ้นดีกว่า
อ๋อคุณอยู่ไหนเนี่ยอ๋อไม่เจอเอามัน
เอางั้นลงก่อนนะข้างบนตันฮะ
เขาออกเขาออกเฮ้ยถึงว่าทำไมทุกคนแก่
ไป อืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณหลบหน่อย ก็คือ โอ้โห ของดีนี่ของดีนี่ โอ้โหคุณขึ้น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 ลงไปเลยเอาจะ
นี่
อุตะ โอ้เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งนะ แปลแปลเลยไหมครับ ขอบคุณแม็ก
แปลเลยดิ
ขอบคุณแม็กที่ไม่ที่ไม่ทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียวฉันจะตามนายอ้าว ใครสรุปใครเป็นแม็ก
อ้าวเพื่อน
สงสัยสงสัยเนี่ยฮะวิญญาณเป็นแม็กนะ ไม่รู้อ่ะเออ
เรามัน เค เอฟ ซี
เออดี ก็ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเราต้องไปเตือนคนอื่นว่าหมู่บ้านเรากำลังโดน monster โจมตี ก่อนที่เราจะออกไปคุณอย่าพึ่ง เราเราต้องไปช่วยครอบครัวของเราบาบาบาแม่นายจำเลยได้ไหมก็คือเหมือนเราความจำเสื่อมนั่นเองนะครับคุณคุณขอขนแกะดิขอขนแกะผมเป็นคนชอบขนแกะขอขอขอเอาคุณแลกกับไฟเอาไปสองอันอือ
ทำไมผมเป็นคนชอบไฟผมมีไฟ
โอเคครับคุณเอ้ยคุณโทษโทษโทษ เฮ้ยคุณนำดิไม่ใช่นำเองก็ได้วะ อย่าให้เป็นเหมือนไดเบอร์ซิตี้นะ ร้องไห้อะปากกาโฮโผล่คุณจะมายืนเบียดเฮ้ยคุณยืนเบียดผมทำไมเนี่ย
เอ้ากูจะหลบมึงก็มาบัง
ขนมปังคุณอ่ะเอาไปหนึ่งอันอี
นี่ เอ้าหนูมาหายอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวอ่านแป๊บ ห้องนี้ถูก ทิ้งไว้เป็นปีแล้วอ๋อเฮ้ยงั้นขนมปังก็ขนมปังเน่าดิ
โอ้ยแดกๆไปเถอะมันอาจจะมาให้ใหม่ก็ได้
อ่ะคือคุณนับจินตนาการมาที่นี่มีคนแล้วก็บอกว่าฉันฉันไปกับนายไม่ไหวแล้วเอาเอานี่ไปนี่คือสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีก็คือให้ขนมปังเรามานะครับก็คือกล่องเป็น
โอ้เพื่อน
ก็คือกล่องเป็นคนนั่นเองนะฮะไป let's go
นี่กูต้องจินตนาการขนาดนี้ไหนวะ
ก็มันเขียนคุณแล้วเราจะกลับที่ไหนเนี่ยเอ้ย
ไม่รู้กูตามมึงอะ
คุณอู้ อู้ อิว อู้
แจ็คพอตเว้ย
อู้ ที่นี่เหมือนเคยมีใครใช้มาก่อน ก็คือเหมือนมีเคยเหมือนเคยมีใครใช้ทางนี้หนีฮะ เฮ้ย คุณนำดีน่ากลัว จะเดินตามคุณอย่างดี
อะไรวะ กลัวอะไรวะก็แค่นี้โอ้ย
เฮ้ย คุณ
อุ้ยเหี้ยคุณ ตกใจหน้ามึงเนี่ย
คุณขอเคดิ ขอเค ขอเค ชอบ
ไปไปไป เอออีมีสิบเก้าอันไป
ปิ๊บ อ่ะ เดี๋ยวปักไฟ นิดนึง
อยากได้ดินเหนียวอยากได้ดินเหนียวใช่ไหมเอาไป
คุณด้านล่างมันมี spawner คุณ ไป let's go let's go let's go dude I will be right behind you ไปไปไป
เออ
คุณคุณมันมีทางลง เอ้ย โอ้โห น่ากลัวชิปปี้ แล้วคุณลงเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย คุณอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวนนท์ไปไหนอะ
อ้าวอ้าว
ไม่รู้
คุณอ้าว
กูมองไม่เห็นขอปักซอสก่อน
อ้าว คุณโดดลงไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้กูกูเมา
เอา เอางั้น เดี๋ยวคุณพยายามมาหาผมให้ได้แล้วกัน อ่าห้องนี้บอกว่ามันมีอะไรบางอย่างบาบาบา
เฮ้ยเอาชิบหายแล้วเอาไงเดี๋ยวเนี่ย
อ๋อคุณก็คือแบบว่าเหมือนว่า monster กำลังบุกที่เนี่ยเข้าใจปะ
อ๋อ โอเคเจอหนทางออกแล้ว
คุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงกำลังไป
ทุบหินแกะเอาแล้วกัน
ผมผมทำกระไดอยู่เนี่ย
ยีนาฬิกา
คุณขอหน่อยดิ
เหล็ก น้ำปังสองชิ้น
อ่า thank you
มีอานนท์เอาเหล็กด้วย
คุณผมผมได้กระไดมา
อะไรมาก็ปีนสิจ๊ะ
ปึ๊บปึ๊บอ่า คุณเขาให้เราทุบไม้ได้เปล่าวะ น่าจะทุบได้แล้วกันเอาไปแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า คุณคุณคุณแต่ห้องนั้นมันมีที่คราฟนะ คุณมันมีอะไรอยู่ในกล่องปะนอกจากเนี้ย
มีอะถ้านี่มีแล้วเนี่ยอะขนมปังเหล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเอาเหล็กมานี่ดิเอาเหล็กมานี่ดิ
นาฬิกา แล้วก็เหล็ก
เอาเหล็กมานี่ดิ มีอันเดียวเหรอ
อันเดียว
เอาเจริญห้องนั้นมีโต๊ะคราฟอะคุณ ตามผมมาดิ
เจริญทอง
เนี่ยคุณตามผมมา ปึ๊บ เนี่ยเห็นปะ โอ๊ยโทษ
อุ้ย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  เห็นเลย
เราเราแอบเอาไปด้วย เราเอาไปด้วยจะเป็นไรไป Let's go เนี่ยแหละฮะที่ผมอ่านไป เร็วคุณไปขึ้นไปกัน
กูอยากรู้ว่าประตูประดับทำไมทั้งที่ไม่ให้เปิด
ก็เป็นประตูห้องขังไงคุณ คุณ มันมีป้ายอะไรปะไม่มี ไปคุณงั้นไปกัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรโผล่มาผมร้องไห้อะไปดิ ไป
ทำไมกูต้องนำวะ
คุณมีความกล้าหาญสูงส่ง
แป๊บนึง
คุณนับขอ clay ดิครับขอ clay ดิขอ clay
ดินเหนียวเหรอ
อ่าเอามา คุณโยนลวดเดียวไปเลยดิ ปึ๊บ
เอ้ารวดเดียว
งอบ alright let's go คุณไม่ต้องปักก็ได้จริงๆมันไม่ได้มืดขนาดนั้น คุณ ก็คือเหมือนเมื่อกี้มันบอกว่า monster มันออกมาทางเขาเรียกอะไรประตู portal อะ ออกมาแบบ overload อะ เอ้ยคุณคุณคุณอย่าชนผมดิเอาเฮ้ยโต๊ะ
อะไรวะโอเวอร์โหลด
craft อีกอันนึง ยัดแค่
ทุบยาแมงมุมทิ้งดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณอย่าทุบทิ้งอย่าทุบทิ้งเขาห้ามทุบ เขาให้ใช้ดาบตีอ่ะเอาไป
อืมวูดดี้ซอส
อ่ะ คุณเดี๋ยวเรากลับไปเอาใยแมงมุมดีไหมแล้วเราก็เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านจดหมายแป๊บนึง เดี๋ยวคุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิรอแป๊บนึงดิฟังหน่อย
อันนี้ทุบไปอันหนึ่งไง
ก็คืออ่าโอเคเราเราได้ขุดเส้นทางนี้มาชาตินึงแล้วแหละแต่เราแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
กระจอกกาก
ไม่ เดี๋ยวอ่านแป๊บ it it is far แต่มันไกลแล้วเราก็ไม่สามารถค้นพบทางหนีที่เราจะสามารถออกไปได้จากตรงเนี้ยนะ กาดก็จะเห็นทางที่เราใช้ในอนาคตแน่นอนเพราะฉะนั้น ใครเจออันเนี้ยแล้ว ถ้าใครเจออ่ะก็ขอให้โชคดี
เรียกได้ว่า
เอาความซวย
แล้วแต่มึง
เอาความซวยมาอยู่ที่พวกกู
เอเป็ด
ใครเขียนอยากจะถีบยอดหน้ามากอ่ะ
ไว้อันเป็นอะไร อย่าไปทีมน้องสารมันมันยังเอาตัวรอดไม่ได้เลย
จริงคง นี่ไงคุณกล่องเพื่อนเราไป let's go let's go let's go
ขอแป๊บเดียวนี้มืดจัด
อุ้ยมืดจัดอะดอดอดอแล้วคุณก็ทุบออกไปเรื่อยๆจุ๊บจุ๊บอ่า clay คุณ clay clay ทุบเลยจัดเลยคุณ เดี๋ยวผมเคลียร์เองคุณ มาคุณถอย
ไปเต้
ถอยไปเดี๋ยวนนซ่าเคลียร์เอง โง่ระดับนี้ไม่มีอะไรอ่ะ อะ แป๊บนึงนะ มอน ดู ดู mob spawning difficulty hard ไม่รู้ทำไม คุณสามารถเขาเรียกอะไรวาง torch บน spawner เพื่อให้มัน นั่นแหละ ไปคุณ let's go
We need to get a guard
เราต้องไปให้ถึงโต๊ะของกาดให้ได้ ทุบไม้ก่อน ไปคุณนำเลย โอเค ไป
ให้กูเจอโอ้ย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 
เอ้ยคุณคุณอืม ปักไฟ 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 ปัก เขาให้ปักไฟบน spawner เอ้ยคุณรถอ้าวคุณมันทะลุกันได้
โอเค
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ซาวที่ดี Not จริงเด้อ
หมายิ่ง อยากตบหมามากเลยหมันไส้
คุณคุณ เดี๋ยวผมปลดปล่อยพวกนี้ก่อน อันนี้ไงห้องแรกเราเลย แล้วเนี่ย นี่ไงห้องห้อง all I have เนี่ย แล้วก็เหลือห้องนี้ ไป let's go
อืม
เฮ้ยคุณ
ทัวร์พอยัง
คุณ คุณห้องนี้มันมีอะไร
มันมีอะไรเหรอวะ
ห้องนี้มัน โอ้โห
ไม่รู้ขอตีผีก่อน
คุณ
เดี๋ยวนอนนี้
คุณผมเจอของดี
เจออะไรวะ
เจอ villager บัมบัม คุณผมเจอ spawn villager เอาไปคนละสองอัน
เอาไปทำอะไรวะ
อ๋อคุณเขาให้นับ red บุ red wool เนี่ยไม่ใช่ red wool red wool เป็นคะแนน
ทิ้งแดงไรสัตว์
ขนแกะสีแดง อ่ะคุณเอาอันนี้ไปหน่อยตอนนี้เรามีอยู่แค่อันเดียว
มันรู้ว่าทิ้งแดง
ไป let's go
เอาอะไรไปวะ
โอ้โห นี่ไงห้องแรกเลยนี่คุณเราถึงโต๊ะกาดแล้วคุณเราถึงโต๊ะกาดแล้ว
กอดเจ๊
นำดิ นำดิน้องรัก วัด
ใครน้อง
โอ้โห
แอดแฟ่
คุณคุณเอาคุณเอาหมวกไปแล้วคุณเอารองเท้ามา
ทำไมกูทำไมมันต้องเอารองเท้าไปวะ
ฮะ ไม่รู้อ่ะผมผมไม่ชอบใส่หมวก
ไม่ล่ะเท่เลย
อ๋อคุณ
นี่
คุณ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 มีเนื้อมีเนื้อดิบป่ะมีเนื้อดิบป่ะจะได้เอามาเผา
มี
อ่าคุณคุณคุณฝาก
ชิคเก้นก็มี
ฝาก ถ้าคุณเห็นไม้อันนี้ไงคุณไม้คุณช่วยทุบแล้วเอาไปยัดใส่ furnace ให้หน่อยดิ ปึ๊บ
ไม้มันอยู่ไหนไม้
เนี่ยคุณไม้สองอันเนี้ย ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าอี้นะคุณ
เดี๋ยวอีทุบให้เลย
อย่าอย่าเลยเก้าอี้ เดี๋ยวอ่าเราได้นี่แล้ว คุณใส่ไปหน่อย
ยัดให้ละ
อ่าโอเคโอเค เราใกล้ได้แล้วอ้าวคุณเนื้อของคุณคุณอืม
อ๋อแล้ว หมู หมู
ปึ๊บอ่า let's go ไปเลย ไปต่อเดี๋ยวมาเหนียวไก่ไว้เอง โอ้โห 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 I I very know what is that mean โอเค คุณคุณ คุณแคป
อืม
ผมได้ cobblestone มาสองอันเดี๋ยวทำดาบหินให้
Thank you.
คนดีต้องช่วยเพื่อน ปึ๊บอ่ะคุณ ฟิว ไป let's go ปาบ Hello Hello where are you Hello
อยู่ห้องไหนเนี่ย
ชัดเจน
นอนอยู่ไหน
I'm in here อยู่นี่ อยู่นี่ หลังอ่ะ เออ ไป let's go let's go ไป
อ๋อร้านแก๊สไม่ได้เป็นอะไร เอ้ยร้านพอ
คุณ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 มานี่ มานี่ มานี่
เออ
มานี่เร็ว
ถามคนแถวนั้น มันแค่ โดนแต่
มีอะไร
ไปไปไปต่อไป
พวกบ้านเช่า คนที่เสียชีวิตอะส่วนมาก
มันจะเข้าตรงนี้ยังไงเนี่ยคุณ
ไม่รู้สิ
วันนี้ก็ไฟไหม้อีกแล้ว
อืม
เทพารักษ์กมหก
ไปตึกทองดีเหรอ ถ้ามันไปโกลเด้นทาวน์
ไม่ มันไปไม่ได้ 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 ก็ท่านผู้ชมครับ อาจจะมีเสียงอะไรสัก คุณคุณอู้ร้องไห้ คุณ มานี่ดิ คุณ มานี่ มานี่
อยู่ไหนอ่ะ
คุณขึ้นไปเลย คุณขึ้นไปแล้วคุณจะร้องไห้อะคุณ ขึ้นไป ขึ้นไปเลย ไปคุณ เดี๋ยวผมจะตาม ผมจะตามตูดคุณ ไป let's go
โอ้ยเต็มเลยเว้ย
อืมเฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า เขาห้ามเก็บของด้วยนะ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า คือตายก็คือตายอ่ะ อ้าว ของ ของตกไหมเนี่ย เออตาย
ตกสิ
ตายด้วย คุณผมตายด้วยเนี่ย
เอาแล้วเอาไงอ่ะ
เออ ก็มันเขาเขาก็ให้ของตกนั่นแหละ เป็นจรรยาบรรณของเขาอ่ะ เอ้ย คุณเช้าแล้ว คุณ คุณ คุณขึ้น
ผมอยากรู้แค่ว่า เดี๋ยวบอกให้เราไปเก็บของตก
อืม เพราะว่าเช้าแล้วไง ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วจริงๆ
เรื่องไปไปไป
คุณ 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 รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาทางขึ้นไม่เจอ คุณ คุณ รอด้วย อย่าเพิ่งเก็บของผม ไม่ คุณ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขึ้นไป อาย คุณ อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวเราแยกแยะก่อนนะ อันนั้นของคุณ อันนี้ของผมนะ
โอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ของผม ถอยไป villager ลุย ทำอย่างกับมันทำอะไรได้ Let's go let's go let's go เฮ้ย งอ เฮ้ย โอ้เจ็บ เจ็บแป๊บร้องไห้ อืออือ villager นี่ไม่ใช่เวลาคุยกัน
อืมสะบัดไป สะบัด
เดี๋ยวใช้ barrier เลยเนี่ย
เดี๋ยวผมไม่มีทอสว่ะน้องมาปักทอสแล้ว
ฮะ อะไร
มาปักทอส
I'm coming ปึก ปึก จบ มีไหน มีไหนอีกไหมโอ้โห คุณอย่า อย่าปล่อยเลย อย่าปล่อยเลยคุณตรงนั้นนะอย่าปล่อยเลย หมาบ้าเลยคุณห้ามปล่อยเด็ดขาด
กระจอกมึงอ่ะ
โอ้ผมใกล้ตายแล้วเนี่ยกินแป๊บ
จอก ไอหมาบ้าเออมึงอ่ะจอกอยู่ไปเถอะ ไปแล้วง่าย มึงมาทำอะไรวะวิลเลเจอร์
ก็
ไป
อะไรเนี่ย
ไปไหนต่อ
If you respawn outside outside the cell enter here ก็คือ
ไปนี่ไง
อ๋อ ก็คือถ้า ก็คือถ้าเกิดข้างนอกให้เข้าประตูนั้นเนี่ยคุณคุณทางนี้ไงทางนี้คุณทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ตามมานะไอ้น้อง ปึ๊บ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 
เย่
มันช่าง empty ยิ่งนัก มัน
มันช่างทนรักยิ่งนะ
มันช่างโดนรัดจริงนะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่รู้ว่าคืออะไร
เออว่าลืมลืม
เอ้ยคุณมีทาเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อน อืมมันมีแล้วมันมีแล้วอู้ อู้อู้ คุณเดี๋ยวผมแบ่งให้ครับคุณ เดี๋ยว
What the
เดี๋ยวผมจะเอาเสื้อ อ่าคุณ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 อยู่ไหนนะคุณ คุณจงรับกางเกงไป กางเกงอะไรอ่ะอ่ะเป็นกางเกงโซ่ใช่ปะ
แหละ คงงั้น
อืมกางเกงโซ่กางเกงโซ่ไปนั่นแหละ กางเกงโซ่ป้องกันดีกว่าของผมนะ คุณเขาบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่แบบเขาเรียกอะไรอะวิวเหมือนจะสวยมากอะไรประมาณนั้น ดูดิ คุณโคตรสวยเลยไปยืนดูดิ แปะ
ไปต่อเอ่ย
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะ ตะลอนตะลอนไปก่อน คุณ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  เดี๋ยวเดินดูก่อน
มีอะไร
เอิมคุณผมเจอของดีแล้วคุณ คุณ
เจออะไรวะ
เห็น mossy cobblestone ตรงนั้นไหมเนี่ย คุณ คุณ
เห็นดิ
ผมว่ามันต้องมีอะไรวะเดี๋ยวหาที่ฝากของก่อนคุณ ปึ๊บเดี๋ยวลองแอบเข้าไปดูเขา empty คุณเดี๋ยวฝากของแป๊บนึง เดี๋ยวทำกล่องให้ กล่องสัมภาระของเราสองคน
ไม่ได้แล้วตาย
อ่ะคุณเนี่ยกล่องสัมภาระ ไปฝากของที่สำคัญสำคัญเอาไว้
อย่าดาบสำคัญ
เอาขนมปังไปแค่สองอันพอ
ขนมปัง สำคัญขนมปังอันเดียวพอแล้วเนื้ออีกดาบสำคัญโคตรแมปสำคัญ
เอาดาบไปแค่เล่มเดียวพอ อ่ะแล้วก็เอาท็อตไปโอเคพร้อมลบ
ดาบเหรอ กูกูยังไม่พร้อมเลย
เดี๋ยวผมนำก่อนนะคุณ
อืมอืมอืม โอเคแค่นี้แหละเกาะเกาะใส่ด้วย
เดี๋ยวเอาท็อตไปสักอันสองอัน สิบห้าอันก็พอแต่คุณตามมา
เผื่อมีอะไรต้องสู้
let's go let's go let's go คุณคุณคุณไปทางด้านนู้นผมไปทางด้านนี้ ไป
ไปทางนู้นนะผมไปทางไหนนะ
คุณไปทางนู้นเดี๋ยวผมไปทางนี้เอง ไป
โอเค
วี ชิด เออเออ เออ
แจ็คพอตเว้ยเอ้ยเอ้ยเออ
โชคดีตอนเช้านะเนี่ย คุณคุณคุณเอาเนื้อมาเดี๋ยวเอาลงไปเผาห้องนั้นน่ะ ไอ อีห้องนรกอะ เอาผมเอาท็อตไปแล้วกันเอาเอาขนมปังไปสองอันโอเค
ขอกันหนึ่งเดท็อต ท็อตไม่เอาเลย
ไปเดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวลงไปเผาเนื้อเดี๋ยว เสียวตอนเดินกลับว่ะ
มันไปก่อนดิ
คุณคุณคุณผมให้รองเท้าเอาป่ะอันนี้ รองเท้าใช้แล้วนิดนึง โอเค กลับมาได้อย่างสวัสดิภาพและปลอดภัย
โอเค
คุณคุณอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาของของผมก่อนถอยไปถอยไปผมจะได้ทุบคุณถอยไปดิถอยไปผมทุบ ผมทุบของผมคุณจะได้ไม่เผลอเก็บไปแบบอ่ะเรียบร้อย ปึ๊บอ่ะแล้วแล้วเอากล่องมาด้วยนะ
โอเค
กล่องสัมภาระของเรา
เอามาแล้ว ทำพันลบ ไปไหนต่อ
เอาไหนอะกล่อง
อ๋อนี่ปุ่มอยู่นี่เอาไม่เปิดให้กูด้วยเอ้า
เอาทางเดิมครับคุณกลับกลับกลับ
เออ ทางเดิมนี้ว่ะ
กลับกลับกลับ เดี๋ยวเราลองเดินดูให้ครบทุกทุกหอคอยอ่ะนะ เหลือหอคอยนี้นะมั้งถ้าจำไม่
มันจะมีหอคอยที่มันเอ็มตี้
ฮะ อ่ะคุณเจอหอคอยโอ้โหแจ็คพอต ผมตายนี่ร้องไห้จริงๆ เดี๋ยวคุณเอาไป อย่างละอ่ะโอเคคุณเอาที่เหลือไป คุณข้าขอมอบสิ่งนี้ให้กับเจ้า
มัดรูม อะไรวะ
อยู่ดีๆก็ได้มาเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวทุบ กล่องสัมภาระไปด้วย
วัดพาวเดอร์
โอเค let's go let's get back home ไปต่อ ปึ๊บปึ๊บอ่ากลับได้แล้ว เราว่าเอ้ย
เออ อุ้ยอุ้ย
เกือบเกือบตกแล้วไง เออ เอ้ยเจอแมปเจอแมป เขียนว่าอะไรไหม เอ่อ increase spawn my sharp you can บาบาบา อ๋อโอเคเป็นเป็น instruction โง่ๆเฉย เดี๋ยวลองเดินมาดูตรงนี้นิดนึง วีไอ้เหี้ย โอ้โหตายแป๊บ
วัดเดไม่มีอะไรนี่หว่ากลับเถอะ
ตายครับ ตาย
จะลงไปเก็บไหม
ฮะ
อุ้ย
ชิด ชิด ยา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 
เหมือนเป็นกรรมสนอง
ดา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  ดาดาดา ดา ดาดา
เดี๋ยวดูแบบนึงกูจ่ายตรงไหนวะเนี่ย ของกูไปไหนวะ
เก็บของตัวเองแป๊บดาดาดา
ของกูอยู่ไหนวะ
ดา ดาดา ผมนี่
แล้วมึงเอาของกูไปปะเนี่ย
ผมบอกเลยผมไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยตกลาวาไปครึ่งหนึ่ง
ของกูอะ ทำไมวนดูไหนเราไม่เห็นมีเลย
โอเค
เราในเงาไปใช่ไหม
อ่ะฮะ เก็บไว้ให้เนี่ย
อ้าว
เก็บไว้ให้
อ๋อดีนะดีนะเก็บไว้ให้
เอาเอาไป
กูไม่มีอะไรเลย
ของของหายไปส่วนหนึ่งของผมแล้วก็ของคุณเอ้ยโทษ เนี่ยที่เหลือของคุณเนี่ยมีเท่าเนี้ยแล้วก็ธนูสองสามอันนี่ ท็อตคุณ ดาบของคุณ ดาบไม้ของคุณที่ใช้แล้ว
อืม
รองเท้าคุณ
อืม
แผนที่คุณ
อืม
แอปเปิลสักสองลูกของคุณ
อืม
อืมแล้วก็ดาบที่ใช้แล้วของคุณอีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง มัดส่วนมัดรูมสตูหายแล้วก็เนื้อเน่าของคุณหนึ่งอัน
ที่ เกาะ หาย
ก็เก็บได้เท่านั้นแหละ จริงๆ
อืมอืมไป
เดี๋ยวโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับโอเคครับนะถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกด
ไหนต่อ
dislike นะครับก็โอเคครับนะ จะแต่กด subscribe จะประเสริฐสีมณีสองแสงนะครับมณีเด้งนะครับ เด้งเช้าเด้งค่ำเด้งบ่ายนะครับก็อย่าอย่าอย่างนั้นเลยนะครับก็โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับก่อนจบคลิป
เก้าสองเด้งไม่เอานะ
นั่นแหละครับ
วันนี้ไม่มีเกรดเลยเลยเหรอ
โอเค yeah bitch โอเคครับบ๊ายบายเย้